สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี อี พี ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ค่ะ เจ็ดสองสอง ประจำเย็นวันอาทิตย์ สามสิบ มีนาคมจะพี่จ๋า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยจ้ะพี่จ๋าหนึ่งชุด สามสิบ รายการ เปิดรายการละ สองร้อย บาททุกองค์ สององค์ สามร้อย บาทค่ะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์นะคะ ศูนย์เก้าเก้า จ้ะ ศูนย์แปดสี่หนึ่งห้าหกหนึ่ง ศูนย์เก้าสองห้าสี่สามเก้าหกหนึ่งศูนย์ ค่ะ ส่งฟรีมีปลายทาง ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ โทรทักไลน์ได้เลยจ้ะ ก่อนรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ หนึ่งวันมาสองรอบรอบเช้ารอบเย็นค่ะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป เก้าโมงเช้าค่ะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป ห้าโมงเย็น ฝากพี่ๆติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ ขออนุญาตเริ่มรายการที่หนึ่งเป็นเหรียญฉลุรัชกาลที่ห้าค่ะ ด้านหลังเขียนว่าเสด็จกลับจากยุโรปนะคะพี่ๆขาหนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาท รายการที่สองเป็นพระปิดตาค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่ๆขาแบบนี้เลยค่ะเก่าๆเปิดให้พี่ๆที่สองร้อยบาทนะคะ รายการที่สามเป็นเหรียญพระธาตุพนมค่ะ เหรียญพระธาตุพนมนะคะพี่ๆขานี่ปีหนึ่งแปดนะคะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ สี่เป็นเตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคค่ะ เตารีดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่ๆขาหนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาท รายการที่ห้าเป็นพระปิดตาเนื้อผงหลังแบบค่ะ เนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ๆขาสองร้อยบาทค่ะ หกเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ค่ะพี่ขาหลวงพ่อปานอุดผงด้านบนเป็นพิมพ์ขี่ไก่นะคะสองร้อยบาทค่ะ เจ็ดเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติสองสี่หกเก้าค่ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาทนะคะ รายการที่แปดเป็นสมเด็จเกศชัยโยเจ็ดชั้นค่ะ มาในเลี่ยมแบบนี้นะคะสองร้อยบาทแล้วจัดส่งฟรีค่ะ รายการที่เก้าเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้ค่ะ เก้าเป็นสมเด็จเก่าพิมพ์เส้นได้นะคะ มีคราบกุเก่าๆแบบนี้ค่ะสองร้อยบาทนะคะพี่ขาสิบเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่ขาเก่าสวยนะคะ สิบเอ็ดค่ะเป็นขุนแผนเคลือบค่ะ ขุนแผนเคลือบเนื้อหาเก่าสวยนะคะ สองร้อยบาทค่ะ สิบสอง เป็นชินราชอินโดจีนค่ะ เนื้อทองผสมเก่ามีตอกโค้ดค่ะ สองร้อยบาทนะคะพี่ขา สิบสาม เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะ ฝังตะกรุดหนึ่งดอกเนื้อหาเก่าๆนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน สิบสี่ ค่ะพี่ขา เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อไป่วัดกำแพงมาในเลี่ยมค่ะพี่ขา เนื้อหาเก่าๆนะคะ สิบห้า เป็นพระวัดจุฬามณีค่ะ พิมพ์ลือสีเปลวเพลิงนะคะ รายการที่สิบหก เหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะค่ะ เหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีปีหนึ่งหกนะคะ สองร้อยบาท สิบเจ็ด เป็นเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมปีหนึ่งเจ็ดค่ะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ สิบแปด เป็นพระลีลาค่ะ พระลีลาเนื้อหาเก่าสวยแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า สองร้อยบาทนะคะ สิบเก้า เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนค่ะ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเขียนวัดถ้ำขุนเนนนะคะ มียันด้วย สองร้อยบาท ยี่สิบ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ ยี่สิบ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเนื้อหาเก่าสวยค่ะ สองร้อยบาท ยี่สิบเอ็ด ค่ะพี่ขาจะเป็นพระยี่สิบห้าพุทธศตวรรษค่ะ ด้านหลังมียันแบบนี้ ยี่สิบสอง เป็นหลวงพ่อทบค่ะ หลวงพ่อทบวัดชนแดนนะคะพี่ขา สองร้อยบาทแล้วจัดส่งฟรี ยี่สิบสาม เป็นชินราชนะคะพี่ขา ชินราชใบเสมาเนื้อชินเก่านะคะ สองร้อยบาทค่ะ ยี่สิบสี่ เป็นสมเด็จหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังค่ะ หนึ่งองค์สองร้อยบาท สององค์สามร้อยบาท ยี่สิบห้า เป็นเหรียญระฆังค่ะ ของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ ปีหนึ่งสี่ ชนมายุครบหกรอบค่ะ ยี่สิบหก ค่ะพี่ขา เป็นเหรียญพ่อท่านเขียววัดหงมนค่ะพี่ขา ปีหนึ่งสามนะคะ เหรียญพ่อท่านเขียววัดหงมนปีหนึ่งสาม ยี่สิบเจ็ด ค่ะพี่ขา เป็นเหรียญป่าพ่อรัชกาลที่ห้าค่ะ ยี่สิบแปด เป็นเหรียญรอห้ารัชกาล อ่า เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้าด้านหลังเป็นช้างสามเสียน ยี่สิบเก้า ค่ะพี่ขา เป็นพระร่วงเนื้อดินเก่า สามสิบเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิม โอเคนะคะพี่พี่ขาน้องรับพี่ลงครบแล้วนะคะ พี่พี่ชอบรายการไหนโทรทักไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า สี่ สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ สำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ